สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับเราเดียร์เองงับมาก็จะมาอยู่กับ map ยันเดเระที่เพื่อนเราทำนะคะ ก็สำหรับใครหลายๆคนที่แบบ อยากได้ map นี้นะคะ คือ map นี้เนี่ย คือเข้าไม่ได้เว้ย <laughs> เราเข้าได้แค่คนเดียวเพราะว่า เรามี map เพื่อนไงแต่คนอื่นไม่มีอัปเดตใหม่ก็คือชมรมดอกไม้มาแล้วนะคะทุกคน อัปเดตใหม่ชมรมดอกไม้อุ๊ยขอโทษค่ะใครตีเราวะนักเรียนเยอะขึ้นนะว่าไหม ชมรมดอกไม้ก็คือสวยเลย อัปเดตก็ขยันอัปเดตแล้วก็แก้บั๊กค่ะทุกคนแก้บั๊กที่เราบอกรอบนั้นคือ ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยกระโดดไปไม่ได้แล้วมันทำสองชั้นเว้ยเข้าใจไหมแล้วก็ อันนี้นะสามารถทำบั๊กได้แต่ว่าเขาก็แก้บั๊กโดยการ เอา ไอเนี่ย มา ฮึบนี่นะสามารถกระโดดออกได้นะแต่ที่เขาทำตรงเนี้ยมาเพราะว่าเผื่อเราแบบดื้อตกแล้วก็ให้กระโดดกลับนะทุกคนไม่ใช่อะไร ไอ้ตก เอาใหม่ เอิบนี่นะทุกคนแล้วก็ไอ้ตรงน้ำพุนี้นะคะที่มันมีบั๊กเนาะก็ ถ้าแก้แล้วนะทุกคนแก้แล้ว เอิบ ว้ายแล้วก็กระโดดปุ๊บเห็นไหม ถ้าเราสามารถกระโดดอีกรอบไม่ได้แล้วแต่ว่าต้องเหมือนจะต้องใช้ skill วิ่งมั้งคือกดตัวนี้ปึ๊บปั๊บ มันไม่ได้อะมัน ตกเท่ากับปิดคลิปใช่ไหม ก็อัปเดตมันมีแค่นี้แหละคือการตรงเนี้ยอ่ะก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูเดียด้วยนะเอ้ย ลืมกระโดดออกแล้วก็มีตรงนี้อีกบ๊ายบายบ๊ายบายยังไม่ได้ดิคือ อยากบอกว่าไอ้ตรงนี้อะ คืองงมากคือแบบ เฮ้ยมันจะทำอะไรกันแน่แต่ว่า เฮ้ย ทำไมเป็นกำแพงสูงมากคือเราต้องมาลุ้นอีกทีเว้ย ต้องลุ้นว่า แล้วก็สำหรับใครที่ชอบถามนะคะว่าเอ้ยสำหรับใครที่งงนะว่า ทำไมอันนี้เราไม่เข้าเพราะว่ามันล็อกไงเนี่ยมันมีบล็อกกั้นแปลว่ายังทำไม่เสร็จแล้วก็ อีกห้องหนึ่งคือห้องเทควันโด นี่แบบนี้ก็มีเท่านี้แหละนะ อันนี้ก็เก็บตู้ล็อกกงล็อกเกอร์ อันนี้ก็มีตกแต่งขึ้นหรือเปล่า มีห้องอันนี้คือห้องสำหรับคุณครู ห้องทำงานของคุณครูเว้ยแล้วก็มีคนเต็มเลยนะทุกคนก็คือคุณครูแหละ แล้วก็อุ้ยมีดาบอ่ะ เดี๋ยวบันไดอันนี้มีอะไรอัปเดตใหม่ปะ ยังสร้างไม่เสร็จรออีกนิดหนึ่งนะคะ ว้ายเฮ้ยมันเห็นในโดมมันคืออะไร มันเห็นในโดมอะแต่ช่างมันเถอะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน กดติดตามให้หนูเดียด้วยนะ